มา เฮาเห็นเป้าหมายล่ะ เดี๋ยวเฮามาเตรียมอุปกรณ์ก่อน นี่ครับ ขวดโค้ก เอาถุงห่อแบบนี้ นี่ เฮาจะเอาถุงสวมแบบนี้ครับ <laughs>
อื้อหือ กลิ่นแรง โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ฮ่า
ไหนยังอันนี้
ใส่เสื้อก่อน ยุงมันหลาย
ทายากันยุงเอาเด้อ
เออ
แต่ก็ต้องใส่
ใส่ไว้นำ ยุงมันหลาย มีแต่ปลา
ปลา
พู้นนะ ตัวนี้ปลาอยู่เถียงนาครับ นี่ เดี๋ยวไปพาไปไต่กิโนนครับ นี่ ใส่วิธีการต่อไม้ซาวเอา เฮาเอาใส่รถมา มันยาวโพด มันเอามาบ่ได้ โน่น นี่ ยาวต่อ นี่เฮาก็ โอ้ ได้บักยาวหนึ่งได้นี่ โอ้ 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 อ้าว
บ่ต้องยากแฮงเลย
โอ้ย
บ่กล้า
ยาวเลย ฮ่า มา เฮาเห็นเป้าหมายล่ะ เดี๋ยวเฮามาเตรียมอุปกรณ์ก่อน นี่ครับ ขวดโค้ก เอาถุงห่อแบบนี้ นี่ เฮาจะเอาถุงสวมแบบนี้ครับ โอ้โห เนี่ย โอเค มาเบิ่งบาดนี้ ใส่ละ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ก็ดีแท้
ค่อยๆ ค่อยๆ อย่าสั่นแฮง
นั่นไง ลงไปแล้วหนึ่งเป้าหมาย
มันลงไหม มันแน่นเกินหรือเปล่าพ่อ มันไม่ลง มันไม่ลง มันแน่นเกิน ทำหลวมๆ นี่ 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 มองไฟแม่เนี่ย ต่ำๆ เนี่ย
อ๋อ เห็นแล้ว ว้าย อ่ะเด้อ กึ๊บ นี่ นี่ นี่ตัวนึงนะ เห็นนะ
เออ
เดี๋ยวเขาต้องใส่ไม้สาวตัวนี้สูง
จุ๊บ จุ๊บ
เข้าวะ
บ่เข้าพี่
บินแล้ว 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 จับได้พอดี นั่นดิ เฮ้ย เอาเบิ่งแม่ นี่ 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 นี่ผลงานเฮา ชัดปะ
ได้ละ
ชัดปะ เห็นแล้วปะ
เห็นแล้ว
นี่ตัวนึง นี่ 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 กระโดดได้ปะ
เอามั้ง
เออ ได้พอดีเลย นี่ไง เออ นี่อีกตัวนึง อีกตัวนึง
เออ ครับ
นี่ไง จับเอา
โอเคครับ
นี่ นี่ จับเอา
พี่น้อง
โอเค
จับด้านหลัง
เดี๋ยวสองตัวเลย น่าจะลงนะ โอเค มาดูกัน รอบนี้เอาลงเท่าไหร่ นี่ ดูถุง
ไหน
นี่เลย ได้บักหลายเลยคุณอ่ะ เยี่ยว
อย่าเพิ่งบังกล้อง
ครับ เอาให้กล้องเบิ่งเลยลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เออ โอ้ หลายตัวเติบ โอเค
โอเค
มา เดี๋ยวพ่อเอาลงกระต่าย เปิดแล้ว นี่ยังแน่นี่ นี่ โอ้
มีกบด้วย
มีกบด้วย นี่ไงผลงานเรา
จับมา
เอามันออกกันลูก เอาใบแห้งมันออกไปใหม่นะ โอ้ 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 ล้ม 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 นี่ โอ้ หลายเติบอยู่เลย
โอ้
ผลงานเฮา มากระตามา นี่
แล้วก็
โอ้ เทลงไป นี่
ไปแล้วตัวนึง
โอเค ไป ย่างย่าง เฮาก็ลัดป่าลัดดงไปเรื่อยๆ อีคิว หันหน้ามามึงกันนะ <laughs> โอเค ไปครับ โอ้ย นี่นะ ป่า โอ้ ต้นไม้สูงๆ พุ่น ไป ไหนแนวกินแลงมาเฮามื้อนี้ มาแล้ว มาแล้ว บาดนี้ รอบสุดท้ายแล้ว ไป เดี๋ยวสิพาเมือละ เบิ่ง พู้นนะ จะดึงออกจากนี่ นี่ ตัวนี้ รอบนี้ได้หลาย มาเบิ่งผลงานเฮาบัดนี้ครับ ผลงานของวันนี้ เปิดเอาขึ้น พูดแล้ว โอ้ นี่ เทลงไป พูดแล้ว โอ้ ได้บักหลายหนึ่งพี่น้อง พู้นนะ นี่ครับ เฮ็ดเมนูหยังกินดีเนาะ <laughs> บาดนี้